ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ บ่ายวันนี้เรามาทดสอบการเผาถ่านจากเตา200 ลิตรนะครับ แบบนี้ครับแบบเตาตั้งนี่นะครับพี่น้องนี่ฮะนี่ผลสำเร็จออกมาแล้วครับ นี่คือลูกทุเรียนเล็กๆครับ ที่เขาตัดทิ้งคัดไซส์ทิ้งนะครับนี่ฮะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ที่เมืองจันทร์เมืองตราดอำเภอบ่อไร่ของเรานะครับพี่น้อง นี่นะฮะ เผาด้วยเตา200 ลิตรแบบตั้งนะครับ โดยใช้ เตาเผาน้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้ฟืนล่อหน้าเตานะครับ ก็วันนี้เราก็มาใช้ทดสอบกับตัวนี้อีกทีนะครับพี่น้องแบบเตานอนของเรานะครับ ครั้งก่อนเราเผาเตานอนไม่สำเร็จ แก้ไขลองใหม่ดูครับ ใช้แบบใหม่เลย ใช้เตานี่เลยครับ น้ำมันเนี่ยเผาอัดเข้าไปนะครับ ว่ามันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนอะไรครับ แต่การเผาครั้งนี้ก็ใส่ทุเรียนไปได้ไปด้วยเหมือนเดิมนะครับ ประมาณสัก 4-5 ลูกได้ครับที่ใส่เข้าไปนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนี่ยเล็กๆนี่นะฮะ ส่วนที่สำเร็จก็อยู่ตรงนี้ครับเผาวันนั้นครับ ด้วยเตา200 ลิตรนะครับพี่น้องนี่ฮะ น่ารักน่ารักครับเอาไว้ไปดูดกินครับ ตามตู้เย็นห้องนอนฮะ หรือทิ้งไว้หน้าคอมพิวเตอร์ครับนี่ฮะ เล็กๆนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง ผลไม้รากไม้นะครับ นี่ฮะมันจะเผาได้ไปแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เตาเผาถ่านได้200 ลิตรนะครับ แบบนอนนะฮะนี่นะฮะ อันนี้แบบตั้งครับพี่น้องนี่ แบบตั้งและแบบนอนครับ โดยการใช้น้ำมันเผา ล่อหน้าเตาครับเราไม่ต้องใช้ฟืนนะครับไม่ต้องเสียเวลามากมาย ใช้ระบบนี้ก็จะประมาณสัก45 นาทีหรือ1 ชั่วโมงครับ มันก็จะติดนะครับ หลังจากติดแล้วปั๊บเราก็เอาเตาออก หรือไม่เอาออกก็ได้ครับปิดน้ำมันไม่ให้มันหยุดลงแล้วแค่อัดลมเข้าไปครับ อัดลมโดยพัดลม หอยโข่งตัวนี้นะครับอัดลมเข้าไปเลย มันยิ่งทำให้การเผาไหม้เสร็จไวครับพี่น้อง หลังมันติดปั๊บเราก็ปิดน้ำมันตรงนี้นะครับปิดน้ำมันตรงนี้ไว้เลย พอปิดแล้วปั๊บมันมีแต่ลม โดยใช้ลมเป่าเข้าไปนะครับการเผาไหม้มันก็จะติดดีขึ้นนะครับพี่น้องเสร็จแล้วไวครับ ใช้เวลาการเผาไหม้ไม่ถึง4 ชั่วโมงนะครับ ต่อ1เตาก็เสร็จเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับท่านผู้ใดสนใจก็สามารถ โทรสอบถามเบอร์โทร 0861489418 โปรดติดตาม YouTube ภานุพงศ์ ทะตันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ